สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นการเก็บภาพบรรยากาศงานคริสต์มาสที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันจากพี่เฟรม จะน่ารักและอบอุ่นขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง City Girl Channel นะคะ วันนี้เฟรมอยู่ที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันนะคะ จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรอบในช่วง ก่อนใกล้เข้าเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ที่นี่ก็เป็นจัตุรัสกลางที่เรียกว่ามาเรียมพลัสนะคะ เพื่อจัดประดับตกแต่งไปด้วยต้นคริสต์มาสแล้วก็ อุปกรณ์ decoration ต่างๆนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน ค่ะทุกคนแล้ววันนี้เฟรมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีผู้ร่วมผจญภัยอีก2คนด้วย นั่นก็คือ น้อง กิ
<laughs> คิด๊ก่อนเลยเหรอ่
ก เย
<laughs> คิดก่อน
กับน้องสุ เย่ ไทยมาเฟียนะคะ วันนี้มาบุกที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันกัน เราจะมาดูกันนะคะว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
ไปกันเถอะ
แต่เนี่ยทุกคนดูดีของประดับตกแต่งน่ารักมากเลย อันนี้ก็เป็นเหมือนของตกแต่งในบ้านเนาะ
ดูนี้ดิ
น่ารักมากเลย เป็นต้นคริสต์มาส เป็นคิวปิด น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็น magnet ค่ะทุกคน อย่างอันนี้ตกชิ้นละ 5 ยูโรนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ decoration ที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ ตกชิ้นละ 5 ยูโรค่ะ ของน่ารักมากเลยทุกคน เป็นของแบบเป็นงาน handmade นะคะ อันนี้ตกชิ้นละ 2 ยูโรนะคะ อันนี้ก็ 4 ยูโร เป็นตุ๊กตา น้องผู้หญิง น่ารักจังเลย อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาไม้ ตกตัวละ 16 ยูโรนะคะ ตัวใหญ่นั้น 16 ยูโร เป็นเซตก็มี อันนี้ตกชิ้นละ 25 ยูโร เป็นต้นคริสต์มาสขนาดย่อมนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งภายในเซต อันนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ 2.50 ยูโร โอ้ยน่ารักจังเลย มีอันไหนอีกที่เข้าตา อันนี้คล้ายตัว angel เหรอ เหมือนพ่อมดเลยเนาะ <laughs> อันนี้ซันต้า ซันต้า แนวฮิปฮอปก็มา <laughs> ค่ะทุกคนก็มาถึงร้านที่คล้ายๆเป็นdecoration เกี่ยวกับไว้ครอบแก้วเทียนนะคะ น่ารักมากเลย มีหลากหลายลวดลาย ดูสิ มีลายให้เลือกตรงนั้นด้วย ขึ้นอยู่กับว่าต้องการขนาดแบบไหนนะคะ มี S M L อันนี้ก็เป็นโซน snack นะคะ ก็จะมีพวก เป็นแอปเปิลอบกรอบนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆคุกกี้สไตล์ local ของที่นี่นะคะ ก็มีของประดับตกแต่ง อันนี้ก็เป็นร้านเบเกอรี่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นขนมปัง gluten free นะคะ ใครที่แพ้กลูเตนสามารถทานได้นะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากมายว่าจะเอาเป็นผสมกับธัญพืชแบบไหน หรือจะเอาแบบไม่ผสมเลยก็ได้ ดูน่าทานเหมือนกันนะเนี่ย ค่ะทุกคนเฟรมก็ได้เป็นสตรอเบอรี่ชุบ เป็นสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตมานะคะ ซึ่งเป็นของ น่ากินมาก มันเป็น อาหารที่แบบยอดฮิตในช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสนะคะ จะมีตัวเลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นองุ่น หรือว่าจะเป็นกล้วย หรือจะเป็นผลไม้รวม จะมีเคลือบ white chocolate หรือว่าเป็นช็อกโกแลตธรรมดา หรือว่าจะเป็น dark chocolate นะคะ มีเป็นเม็ดอินทผลัมด้วย หรือจะเป็นลูก fig นะคะ หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าลูกมะเดื่อนั่นเองนะคะ ไม้ละ 5 ยูโร 6 ยูโร แล้วแต่เป็นประเภทผลไม้ไปนะคะ สาวๆคะ การเดินทางจากกาตาร์มาที่นี่ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงครึ่งประมาณ
และสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมตัวมาในช่วงนี้คือ
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว ค่ะ
hot pack hot pack
ใช่ ต้องเตรียมมาโชว์เลยค่ะ hot pack หน้าตายังไง
หนูคืนไปแล้วอะ หนูคืนไปยัง
hot pack ก็คือแบบอย่างนี้ ก็คือเหมือนถุงทรายร้อนนะคะ มันมีแบบสำหรับพกพาแล้วก็เอาไว้ในรองเท้าได้ด้วยก็มีหลายแบบมากเลย
พี่ไม่รู้ถึงความร้อนเลยตอนนี้
แปะกับที่เสื้อผ้าก็มีนะคะ มีหลายแบบ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาในเที่ยวเยอรมันช่วงนี้เนาะ
ต้องเอามา
เตรียมตัว
เตรียมตัวให้พอ
เสื้อกันหนาวให้พร้อม เตรียม warmer เตรียม long john เตรียมถุงมือ หมวกไหมพรมผ้าพันคอห้ามขาด เพราะว่าอากาศติดลบ
ใช
ตอ่นนี้ล่าสุดน้องเพิ่งเช็คได้เท่าไหร่คะ
-4
-4
-4 องศานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครจะมาช่วงนี้มาเที่ยวตลาดคริสต์มาส เตรียมตัวแต่เนิ่นๆและให้รีบมานะคะช่วงนี้ก่อนที่เทศกาลคริสต์มาสจะเริ่มเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาจะเงียบ
ใช่ต้องมาก่อน เพราะว่าถ้ามาช่วงคริสต์มาสเขาจะปิดเลย
เอ้ยช่วงนั้นเขาจะเงียบเนาะ ใช่ ช่วงนี้เขากำลังครึกครื้นก็คือจะมี
คนเต็มเลย
อาหารแบบ snack ขาย มีเครื่องดื่มขาย มี hot chocolate แล้วก็ใครเป็นสายดื่มนะคะ ก็จะมีเบียร์แล้วก็
วุ่นวาย
ไวน์ร้อนขายด้วย แล้วก็อุปกรณ์ประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปเลย และนี่ก็คือบรรยากาศใจกลางมาเรนพลัสที่เขาจัด ตลาดคริสต์มาสนะคะในปีนี้ จัดแบบไม่ใหญ่โตมากนะคะ แต่น่ารักอบอุ่น บรรยากาศดีมากเลย ใครที่มี plan จะมาเที่ยวเยอรมันนะคะ ให้ลองมาเที่ยว เมืองมิวนิกแฟรงก์เฟิร์ต เบอร์ลินนะคะ เพราะว่าเขาจัด เทศกาลแบบนี้คล้ายๆกัน แต่ว่าแต่ละเมืองก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะคะ ลองมาสัมผัสบรรยากาศดูนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็เป็นช่วงที่ ผู้คนเขาใส่ตัวเป็นสไตล์แบบย้อนยุคนะคะ ในของยุคเยอรมันโบราณ เป็นการสร้างสีสัน ในช่วงงาน แบบนี้ดีเหมือนกันนะทุกคน และนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนใน ตลาดคริสต์มาสที่มิวนิกนะคะ คนหนาแน่นมากทุกคนและนี่คือตรงโซนตลาดพวก เป็น shopping street ของที่นี่นะคะ ค่ะทุกคนเฟนก็เดินทางกลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ จะบอกว่าทริปนี้ในรอบนี้คือสนุกทั้งสนุกทั้งเหนื่อย แล้วก็ทั้งหนาว เป็นความรู้สึกที่ผสมปนเปกันไปหมดเลย แต่ว่าโดยรวมแล้วคือมีความสุขมากเลยค่ะ เพราะว่าการได้เดินทางมาเห็นเทศกาลในช่วงนี้เนี่ย การจัดประดับประดาตกแต่งไปด้วยแสงสีเสียงนะมันทำให้เรารู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจกับเทศกาลของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่มี plan ที่จะมาเที่ยว อยากมาเห็นเหมือนที่เฟรมเห็นเนี่ย ก็ให้รีบมานะคะ ก่อนช่วงคริสต์มาสที่กำลังจะใกล้เข้ามาแล้วเนี่ย เขาจะปิดตลาดลง เพราะฉะนั้นใครที่มีแผนจะมาวางแผนเนิ่นๆเลยค่ะ ตรงจุดที่เขาจัดงานที่เมืองมิวนิกเนี่ยเขาเรียกว่ามาเรียนพลัส คุณสามารถเดินทางด้วยรถไฟก็ได้ ด้วย tram ด้วย bus หรือว่าเป็น Uber แล้วแต่ความสะดวกของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะพักตรงโซนไหนก็แล้วแต่ลอง plan ดีๆนะคะ แต่สำหรับเฟรมนะเฟรมเลือกที่จะเดินทางด้วยรถไฟ เพราะว่าเดินทางแค่ three station เท่านั้นเอง ขึ้นจาก station มาถึงตรงจุดที่เขาจัดงานเนี่ย ก็เจอต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่เลยค่ะทุกคน ร้านค้าต่างๆ นานาที่รายล้อมไปบริเวณนั้นเนี่ย ก็คือขายแบบพวกอุปกรณ์ decoration สำหรับต้นคริสต์มาสหรือว่า สำหรับตกแต่งภายในบ้าน ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสจนไปถึง New Year เลย แล้วส่วนมากขอเน้นเลยว่าเป็นงาน handmade สวยมาก ตามในคลิปที่ทุกคนเห็นเลยคือมีแม้กระทั่งสำหรับตกแต่งรอบๆเทียนเอ่ยหรือว่าจะเป็นของแกะสลักสำหรับ ทัพพีหรือช้อนไม้ แล้วก็รวมไปถึงsnowball นะคะ แล้วก็ ของประดับตกแต่งแบบกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลย คือจะบอกว่าละลานตา ตานี่ลายไปหมดเลย คือแบบของมันน่ารักจริงๆอะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่มีแผนจะมาเที่ยวในตลาดคริสต์มาสในแถบประเทศเยอรมันนะคะ อย่างเมืองที่เฟรมเคยไปอย่างเช่นพวก มิวนิก แฟรงก์เฟิร์ต เบอร์ลิน แล้วก็ดุสเซลดอร์ฟเนี่ย แต่ละจุดแต่ละเมืองก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ ดูมีเสน่ห์ไม่มากไม่น้อยไปกว่ากันเลย คือสวยมีเสน่ห์แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้เห็นสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมาเห็น ก็อย่าพลาด ขอให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเทศกาลแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะจัดกันแค่ไม่กี่วันก่อนจะมีวันคริสต์มาสเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้รีบมาเที่ยวดู แล้วก็ท้ายสุดนี้นะคะ ใครที่มีแผนจะมาก็อย่าลืมเตรียมเสื้อผ้า หมวกไหมพรม ผ้าพันคอ แล้วก็ พวก Heattech ต่างๆนะคะ ว่าอากาศติดลบค่ะทุกคน จนตอนนี้ล่าสุดที่เฟรมเช็คเนี่ยประมาณ-5 -6 แล้ว ซึ่งหนาวสั่นมาก หิมะนี่คือสองข้างทางนี่คือขึ้นหนาเป็น นิ้วๆเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือใครที่ไม่สามารถทนความหนาวได้ดีพอเนี่ย ก็แนะให้ใส่หลายๆชั้นเพื่อความอุ่นของร่างกายนะคะ คุณจะได้เดินดูของเนี่ยอย่างเพลิดเพลินนะ แล้วก็ ใครที่เป็นสายช้อปปิ้งจะบอกว่าตรงโซนนั้นเนี่ยจะเป็นแบบ พวก shopping street จะมีแบบ H&M แล้วก็แบรนด์รองเท้าต่างๆ พวก High End Products นะคะ ลดเซลล์แบบกระหน่ำมาก เพราะฉะนั้นเตรียม Pocket Money มาเลยค่ะทุกคน มาลองช็อปมาลองชิมอาหารอร่อยๆแถวนั้นดูนะคะ แล้วคุณจะติดใจนะคะ ท้ายสุดนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของครอบครัวเรานะคะ แล้วก็ท้ายสุดนี้เฟรมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆ มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความสุข ความเจริญต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย